ต้องขอสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับ วันนี้เราจะมาสอนการสมัคร Avatar Star Online ครับ ครับ แรกครับ ไปที่เว็บนี้ครับ ที่ต้องการดาวน์โหลดครับ แล้วกดตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็โหลดเลยครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับ พอโหลดเสร็จแล้วติดตั้งแล้วครับ ให้ท่านทำการสมัครครับ ขออภัยครับ เอาเป็นไรวะเนี่ย นี่ครับ พอผมจะให้อันนี้ไหมครับ ขอท่าน กดแบบนี้แล้วครับ ให้ทำการเข้าไปที่ Facebook ครับ เอางี้ดีกว่าครับ เพราะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วครับ หลังจากนั้นครับ แล้วก็กดเล่นได้เลยครับ วันนี้สวัสดีครับ มีอะไรก็สอบถาม ทิ้งปัญหาไว้ ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ครับ ขอบคุณครับ